เชอตื่นหรือยังลูก เชอ ตื่นได้แล้วนะลูก เชอลูกเชอ
แม่จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ยคนจะหลับจะนอน โอ๊ย จะเคาะอะไรนักหนา ยังเช้าอยู่เลยเนี่ย
นี่มันก็เที่ยงแล้วนะลูก คือ แม่หิวข้าวนะลูก
หิวข้าว หิวก็ไปทำกินเองนี่แม่มาบอกทำไมอ่ะ
คือ เยลลี่กับภูมิเขาไม่อยู่นะลูก เออ เชอลูกเชอช่วยไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยได้ไหม นะลูกนะ
เออ เดี๋ยวไปทำให้ รำคาญจริงเลย หิวมากนะใช่ไหม อ่ะ รีบๆกินซะ
นี่มันกับข้าวของเมื่อวานตอนเย็นนี่ลูก มันจะเสียแล้วหรือเปล่า
แม่เรื่องมากได้ปะ มันก็ยังกินได้อยู่กินกินไปเถอะน่ะ
ลูก แม่จะกินได้ยังไง ข้าวนี่ มันบูดหมดแล้วลูก
ก็ไม่เห็นจะบูดเลยนี่ แม่เรื่องมากได้ปะ จะกินหรือไม่กินถ้าไม่กินหนูจะเอาไปทิ้ง แล้วก็อย่ามาบ่นทีหลังละกันว่าหิวอ่ะ
เชอ แต่ แม่หิวข้าว หนูช่วยไปทำให้แม่ใหม่หน่อยได้ไหม นะลูกนะ ข้าวนี่ มันบูดแล้วจริงๆลูก
โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ยแม่ อันนี้ก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่เอากินกินไปเถอะน่ะไม่ตายหรอก แม่แท้ๆของหนู หนูยังไม่เคยต้องมาทำแบบนี้ให้เลย
งั้น แม่ไม่กินแล้วก็ได้จ้ะ แม่กลัวท้องเสียน่ะ แล้วจะ ลำบากพวกลูกๆอีก
เออ ไม่กินก็ไม่ต้องกินน่ารำคาญชะมัด
กลับมาแล้วครับ
ซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยนะคะ
แม่ ถ้าแม่ไม่อยากกินน่ะ แม่ก็บอกหนูดีๆก็ได้นะคะ ถ้าแม่อยากกินอะไร เดี๋ยวหนูจะไปทำให้แม่กิน ภูมิ เยลลี่ ดูแม่สิ แม่ไม่ยอมกินข้าวอ่ะ
แม่ครับ ทำไมแม่ไม่ยอมกินข้าวล่ะครับ อาหารไม่ถูกปากเหรอครับ
เออ คือ
พี่เชอร์ ผมขอดูข้าวนี้หน่อยสิ
จะดูทำไม มันสกปรกแล้ว
หืม พี่เชอร์ ข้าวเนี่ยมันบูดแล้วนะพี่ พี่เอามาให้แม่กินได้ไงอ่ะ
ก็พี่ไม่รู้นี่ว่าข้าวมันบูดแล้วอ่ะ แม่เขาอยากกินเองนี่นา ช่วยไม่ได้
นี่พี่เชอร์ นี่แม่ของพี่นะ พี่ทำกับแม่ตัวเองแบบนี้ได้ไง แล้วถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา พี่จะทำยังไง
แม่เหรอ แกก็รู้อยู่แก่ใจดิ ว่าไม่ใช่แม่แท้ๆของฉัน เขาเป็นแม่ของพวกแกสองคนต่างหาก ส่วนฉัน มันก็แค่เด็กข้างถนน ที่เขาเก็บมาเลี้ยงก็เท่านั้นเองอะ
พี่เชอร์ พี่จะพูดประชดแม่ทำไมเนี่ย มันเกินไปนะพี่
ลูก อย่าทะเลาะกันเพราะแม่เลยนะลูก
ถึงแม่จะเก็บพี่มาเลี้ยง แล้วไงอ่ะ แม่เขาก็รักพี่เหมือนลูกแท้ๆ แต่ดูสิ่งที่พี่ทำสิ พี่ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
รักเหรอ ถ้าแม่รักฉันจริง แม่ก็ต้องปล่อยให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่ให้มาดูแลคนพิการ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย เข้าใจไหม
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะพี่เชอร์ พี่ไม่สงสารแม่บ้างเหรอ นี่พี่ไม่รู้จริงๆ หรือว่าพี่แกล้งไม่รู้กันแน่ ว่าแม่เขารักพี่มาก จนแม่ยกบ้านหลังนี้ให้พี่อะ เจลลี่
ค่ะ นี่ค่ะ
พี่ดูเอาเองแล้วกัน
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม หนูขอโทษ หนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษ
โอ้เชอลูก หนูเป็นลูกแท้ๆเลยนะลูก
อย่าเล่น พี่ขอโทษนะ
พี่ มันจะดีเหรือพี่ ผมว่าเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า มันดูไม่ดีเอานะพี่
ปอลัก อายทำไมวะ ก็ทำแบบนี้ทุกวัน ยืนบื้ออยู่ทำไม รีบมากินแล้ว
ครับพี่
ของว่างตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ทำไมมันเปรี้ยวๆ
พี่ ผมว่าถ้ามันเสีย ไม่ต้องกินก็ได้นะพี่ พี่ไปเถอะ
มึงบ้าอะไร ของดีๆไม่ได้หากินง่ายๆนะเว้ย รีบมากิน ไม่มีร้านแกะขวดไม่รู้เลยนะ
พี่ มีคนมาพี่ พี่มีคนมาพี่ พี่ไปเถอะเร็ว
เจ้าพระคุณ ขอให้ปีนี้ลูกมีแฟนกับเขาสักทีเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลูกขอผู้ชายแบดๆขอดุถึงใจหน่อยนะเจ้าค่ะ แล้วก็ ขอหุ่นล่ำๆแค่พูดก็น้ำลายไหลแล้ว แล้วก็ ขอมีหนวดนิดๆรอยสักเยอะๆเลยนะเจ้าค่ะลูกชอบ โอ้ยสาธุเป็นจริงเถอะ แค่วางดอกไม้ก็ขนลุก เพียง
คนสมัยเนี้ย มันงมงายแบบนี้เลยเหรอวะ <laughs> แบบเนี้ย ก็เข้าทางเลยดิ
พี่จะทำอะไรเนี่ยพี่
ก็กำลังจะหาของดีๆให้เรากินกันไง
พอเถอะพี่ กลับบ้านเถอะ ผมกลัว
ถ้าแกกลัวแกก็อยู่เฉยๆไป แต่ฉัน จัดการเอง
พี่
ขอหนึ่งได้ถึงสองเลยเหรอเจ้าคะ
ขอโทษนะครับ มาขอพรนะครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่า พอจะสมหวัง ทันตาเห็นเลยนะคะ
สมหวังบ้าเลย
เอาของถูกๆมาไหว้แบบเนี้ย ไม่สมหวังหรอก เขาว่าที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เอาของถูกมาไหว้ ไม่รู้ด้วยนะ
เหรอคะพี่เข้ม แล้วหนูต้องทำไงคะต้องเอาไข่ต้มมาไหว้หรือว่าต้องเอาชุดไทยมาหรือว่าต้องเป็นหูหมูคะ พี่เข้มคนหล่อช่วยแนะนำได้ไหมคะ
ก็ต้องเอาของแพงๆมาไหว้ดิ อย่างเช่นหมูหันเป็ดปักกิ่งกุ้งล็อบสเตอร์โอมากาเสะหรือจะเป็นซอยจุแซ่บๆก็ได้นะ <laughs> รับรองสมหวังแน่นอน
อุ๊ย จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะพี่เข้ม
จริงดิ รู้ได้ยังมัวช้าอยู่อีก รีบไปซื้อมาสิเดี๋ยวมืดค่ำไปอ่ะ ไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะ โอ๊ย ไปแล้วค่ะ
<laughs> ลาปากแล้วไง คนสมัยเนี้ย มันหลอกง่ายจริงๆเลยเว้ย <laughs>
พี่ ไปหลอกเขาแบบนั้นไม่ดีนะพี่
หุบปากไปเลย หรือว่าแก ไม่อยากกินของดีๆฮะ
อยากพี่อยากครับ
ถ้าอยากนะ ก็หุบปากไว้ รอกินก็พอ <laughs> ไหนดูดิ น้องที่ขอผัว เอาอะไรมาถวายบ้าง ข้าวเหนียวปิ้ง นี่มันไม่ได้เชื่อที่ฉันพูดเลยใช่ไหม เห็นหน้าซื่อๆแบบนี้ ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย สงสัย ไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆนี่ฉันมองคนผิดไปเหรอเนี่ย
ช่างมันเถอะพี่ ผมว่า เรารีบไปเถอะ ไปพี่
แกไปเลยของแกเนี่ย ไหนๆก็มาละ ก็ต้องกินดิ เสียดายของหมด เฮ้ย อร่อยกันนี่หว่า
คืนก่อนทำไมกินสิ กินกิน
น้อย ค่าหนังค่าเขาเลยนะไอ้พวกหัวขโมย เฮ้ย ฉันนั่งชานตามหามาตั้งนานเจอตัวสักทีไอ้พวกคนลวงโลก หลอกให้ฉันเอาของแพงๆมาถวายสุดท้ายพวกแกก็มา กินของเส้นไหว้เองอะ
แกว่าใคร ฮะ เห็นแกจะไปรู้อะไร ถ้าของที่ไหว้นานแล้วอะ เอามากินได้ จะมาโง่อะไรกับของไหว้แค่เนี้ย
ว่ายนานอะไร ฉันเพิ่งมาวางไว้แล้วพวกแกสองคนก็มาขโมยกิน คนอะไร กล้ากินได้แม้กระทั่งของเส้นไหว้
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ก็ไอ้คนจรจัดแถวนี้นะคะ มันมาขโมยกินของเส้นไหว้ นั่น นี่ อย่าบอกนะ ว่าคุณก็หลงเชื่อคำพูดหลอกลวงของไอ้สองคนเนี้ย
พี่เข้มคนนี้ให้ฉันซื้อของแพงๆมาเส้นไหว้นะคะ
โอ๊ย แกก็ตั้งใจเอาของมาถวายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะคิดเล็กคิดน้อยอะไรกัน แบบนี้ไง ขออะไรถึงไม่เคยได้ พวกขี้งก
อ้าวพี่เข้ม พี่พูดอะไรไหมปะ ถึงจะหล่อฉันก็ไม่เว้นนะจ๊ะ ถ้าพี่จะกินของเส้นไหว้พวกเนี้ยฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่นี่พี่หลอกให้คนอื่นซื้อของแพงๆมาเส้นไหว้เนี่ยนะ มันใช้ได้ที่ไหนอะ
อยากกินมากนะใช่ไหม งั้นก็กินเข้าไปเลยกินไปให้หมด คนแบบเนี้ย กินของเส้นไหว้แบบนี้ ระวังจะได้เจอดี
ท้ากันเหรอ ได้ ไอ้พวกงมงาย พวกโง่ หัวเราะอะไรของแก ผีเข้าเหรอ
ไม่มีอะไรเข้าฉันทั้งนั้นแหละ ฉันก็แค่สะใจเว้ย
จะพูดอะไรอ่ะฮะ
ไปกันเถอะคุณ มันกินของเส้นไหว้ของฉันแล้ว เดี๋ยวมันก็ได้นอนชักอยู่ตรงนี้แหละ กินเข้าไปให้เยอะๆเลยนะ ก่อนที่จะไม่มีเวลาได้กิน
เออ กินให้หมดนี่เลยโหคิดว่าแน่
พี่พอเถอะ ไม่อายเขาบ้างไง
อายทำไม เราไม่ได้ขอใครกิน ขอฟรีทั้งนั้น โถ่เว้ย
พี่อาร์ต
โอ๊ย
พี่อาร์ตพี่
โอ๊ย
พี่อาร์ตพี่เป็นอะไรพี่
ช่วย